โรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยเก้าสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสี่ คน โดยมีนายธวัชชัยอยู่พุกเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายบุรโชติจันเต็ม เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ซื่อสัตย์ มีวินัย จิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง การขับเคลื่อนคุณธรรมของโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการ โครงการและกิจกรรมการขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างชัดเจน เช่น กิจกรรมธรรมะดีประจำสัปดาห์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมค่ายกล้าอาสามุกดาหาร กิจกรรมวิถีพุทธ กิจกรรมนักเรียนดีสีคำป่าหลาย กิจกรรมต้นกล้าคุณธรรม ชมรมกล้าป่าหลาย เป็นต้น ซึ่งในการขับเคลื่อนคุณธรรมของโรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนผ่าน ชมรมต้นกล้าป่าหลาย พี่พาน้องทำความดี มีจิตอาสา เป็นการที่นักเรียนกลุ่มแกนนำ ชมรมต้นกล้าป่าหลาย ซึ่งเป็นชมรมในเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ได้เชิญชวนสมาชิกและนักเรียนที่สนใจในการทำกิจกรรมจิตอาสา ลงพื้นที่พัฒนาศาสนสถาน ปฏิบัติธรรมะ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตลอดจนมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ คนชรา หรือผู้เปราะบางทางสังคม เป็นการฝึกให้นักเรียนได้รู้จักเสียสละ มีจิตอาสา มีเมตตา กรุณา รู้จักช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม อาทิ เช่น กิจกรรม Share with Love จากรักสู่รัก จากวาเลนไทน์สู่มาฆบูชา กิจกรรมกล้าทำความดีปันรักเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมกล้าอาสามุกดาหาร เป็นต้น กิจกรรมธรรมะดีประจำสัปดาห์ เป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกวินัย ความตรงต่อเวลา ความอดทน และสมาธิ โดยนักเรียนแกนนำจะนำสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ นั่งสมาธิ ฝึกจิตให้สงบทุกเช้าวันอังคาร ตลอดจนเป็นเวทียกย่องชมเชย นักเรียนที่ทำความดีประจำแต่ละสัปดาห์ด้วย กิจกรรมค่ายคุณธรรม น้อมนำวิถีพอเพียง เป็นกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน เพื่อละลายพฤติกรรมนักเรียน อบรมกิริยามารยาท ความกตัญญูกตเวที ความมีจิตอาสา และความจงรักภักดีต่อสถาบัน ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ กล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร จัดทำโดยเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม โดยโรงเรียนได้จัดต่อเนื่องประจำทุกปีการศึกษา อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง นอกจากนี้โรงเรียนยังขับเคลื่อนคุณธรรม ผ่านโครงการคุณธรรม อาทิ เช่น โครงงานคุณธรรมในด้านความดีที่อยากทำ ได้แก่ โครงงานน้ำดื่มคุณธรรม โครงงานของหายได้คืน โครงงานต้นกล้า อาสาพัฒนาสังคม โครงงานจิตอาสา พากู้ชีพขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ เป็นต้น โครงงานคุณธรรมด้านปัญหาที่อยากแก้ ได้แก่ โครงงานคัดแยกขยะ ดูแลเขตพื้นที่รับผิดชอบ โครงงานธรรมะดีประจำสัปดาห์ โครงงานสถานศึกษาปลอดภัย เป็นต้น ซึ่งจากผลการขับเคลื่อนคุณธรรมของโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมจากเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมดังนี้ หนึ่ง องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดมุกดาหาร สอง สถานศึกษาภาคีดีเด่นในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและจิตอาสา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงวัฒนธรรมและเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม สาม โรงเรียนปลอดขยะระดับดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อม สี่ โรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับ สาม ดาว และ ห้า ชมรมต้นกล้าป่าหลาย ได้รับรางวัลเกียรติคุณในฐานะกลุ่มเครือข่ายเยาวชนที่มีจิตอาสาดีเด่น ในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ภายใต้โครงการก้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี